ไม่มีใครคาดคิดแบบนี้จากโตโยต้าไม่ว่าจะเป็นนักวิเคราะห์ดีทรอยต์หรือแม้แต่พวกคลั่งไคล้รถยนต์ไฟฟ้าที่คิดว่าโตโยต้าตามหลังมาหลายปี แต่เพียงชั่วข้ามคืนผู้ผลิตรถยนต์รายใหญ่ที่สุดของโลกรายนี้ก็จุดชนวนกระแสการแข่งขันด้านแบตเตอรี่ แบตเตอรี่โซลิดสเตทแท้พร้อมลุยทุกสภาพถนนวิ่งได้มากกว่า หนึ่งพันสองร้อย ไมล์ต่อการชาร์จเพียงครั้งเดียวชาร์จเต็มภายใน ห้า นาที ไม่มีวิกฤตลิเธียม ไม่มีการเมืองโคบอลต์ ไม่มีการประนีประนอมใดๆ และนี่ไม่ใช่ต้นแบบเก่าๆที่ถูกขังอยู่ในห้องวิจัยอีกต่อไป มันกำลังออกจากสายการผลิตนำร่องของโตโยต้าที่จังหวัดไอจิประเทศญี่ปุ่น เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการผลิตจำนวนมากรุ่นแรก โตโยต้าคอมแพคราคาต่ำกว่า สามหมื่น ดอลลาร์สหรัฐ มุ่งเป้าไปที่ตลาดรถยนต์ระดับโลกโดยตรง ภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงหลังการเปิดเผยซัพพลายเออร์แบตเตอรี่ก็เข้าสู่ภาวะตื่นตระหนก มูลค่าหุ้นของผู้ผลิตรถยนต์รายใหญ่หายไปหลายพันล้านเหรียญแล้ววงการสตาร์ทอัพรถยนต์ไฟฟ้าทั้งหมดล่ะ พังทลายลง เพราะนี่มันมากกว่าแค่ระยะทางมันมากกว่าแค่ความเร็วมันเกี่ยวกับการควบคุม เป็นเจ้าของเทคโนโลยีที่สามารถขับเคลื่อนรถยนต์เครื่องบินบ้านเรือน หรือแม้แต่เมืองทั้งเมือง โดยไม่ต้องพึ่งพาลิเธียมโซลิดสเตน่าจะยังอีกนานหลายสิบปีข้างหน้า แต่โตโยต้ากลับลากอนาคตมาสู่ปัจจุบัน ในระดับที่ใหญ่โตและด้วยการทำเช่นนี้พวกเขาอาจได้เขียนกฎของเกมพลังงานขึ้นใหม่ทั้งหมด หากคุณพร้อมที่จะเห็นว่าความก้าวหน้าของโตโยต้าจะพลิกโฉมอนาคตของพลังงานได้อย่างไรกดปุ่มไลค์กดติดตามเพื่อรับข่าวสารสำคัญที่จะพลิกโฉมวงการและบอกเราในช่องแสดงความคิดเห็นว่าโตโยต้าเพิ่งทำสำเร็จ จนทำให้คู่แข่งทุกคนต้องผิดหวังหรือไม่ เป็นเวลาหลายทศวรรษที่โลกของรถยนต์ไฟฟ้าถูกขังอยู่ในกรงลิเธียม เซลล์ลิเธียมไอออนคือราชาแห่งแบตเตอรี่ทรงพลังใช่แต่ในขณะเดียวกันก็ระเหยง่ายระยะการชาร์จสั้น และชาร์จได้ช้ามากและความเสี่ยงที่แบตเตอรี่จะลุกไหม้ ซึ่งเป็นคำเรียกที่สุภาพในวงการอาจทำให้แบตเตอรี่เกิดการลุกไหม้ได้ คำถามไม่เคยอยู่ที่ว่าจะมีใครหลุดพ้น หรือไม่แต่คำถามคือใคร และไม่มีใครเลยไม่มีใครเลยจริงๆ ที่คิดว่าจะเป็นโตโยต้าไม่มีการนับถอยหลังทั่วโลก ไม่มีการถ่ายทอดสดแบบภาพยนตร์ ไม่มีแสงไฟบนเวที มีเพียงการประชุมสุดยอดวิศวกรรมแบบปิดที่โตโยต้าซิตี้ที่มีเพียงผู้บริหารระดับสูงนักลงทุน และวิศวกรที่ตื่นตะลึงจำนวนหนึ่งเข้าร่วม สิ่งที่เกิดขึ้นภายในนั้นแทบจะเรียกว่าเป็นประวัติศาสตร์เลยทีเดียว โตโยต้ายืนยันว่าโครงการแบตเตอรี่โซลิดสเตทของพวกเขาไม่ใช่ความฝันที่ไกลเกินเอื้อม มันเป็นจริงใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพ และได้ก้าวข้ามขีดจำกัดที่ครั้งหนึ่งเคยคิดว่าเป็นไปไม่ได้ไปแล้ว เซลล์เหล่านี้ได้รับการทดสอบอย่างไม่ลดละมานานกว่า สิบแปด เดือน โดยผสานเข้ากับชุดแบตเตอรี่ต้นแบบที่ทำลายทุกเกณฑ์ มาตรฐานสมรรถนะของรถยนต์ไฟฟ้าตัวเลขที่ได้ ระยะทางที่ได้รับการยืนยันคือ หนึ่งพันสองร้อย ไมล์ต่อการชาร์จเพียงครั้งเดียวเวลาชาร์จ น้อยกว่า ห้า นาที เครื่องยนต์แบบเดียวกันที่สามารถพาคุณจากโตเกียวไปฟุกุโอกะได้ โดยไม่ต้องหยุดรถ สามารถเติมน้ำมันได้เร็วกว่าการรินชาเขียวหนึ่งถ้วยเสียอีก โตโยต้าไม่ได้เปิดตัวรถต้นแบบในวันนั้นแต่พวกเขากลับเปิดตัวสิ่งที่อันตรายกว่ามากสำหรับคู่แข่ง หลักฐานที่ยืนยันว่ายุคลิเธียมกำลังจะสิ้นสุดลงในสไลด์ที่หลุดออกมาจากการประชุม วลีเดียวที่พิมพ์ด้วยตัวอักษรสีดำตัวหนา สร้างความตกตะลึงไปทั่วอุตสาหกรรมรถยนต์เหนือกว่าลิเธียม นี่ไม่ใช่แค่การอัปเกรดแต่มันคือการเริ่มต้นยุคแบตเตอรี่ยุคใหม่ ยุคที่โตโยต้าเป็นผู้ถือครองกุญแจสำคัญและอุตสาหกรรมอื่นๆ ก็กำลังเร่งไล่ตามให้ทัน แล้วทำไมความก้าวหน้าของโตโยต้าถึงส่งคลื่นกระแทกไปทั่วอุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้า ประการแรกพวกเขาได้ขจัดข้อบกพร่องที่คอยกัดกร่อนแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนมาตั้งแต่วันแรก นั่นคืออิเล็กโทรไลต์เหลวไวไฟ แทนที่จะเป็นของเหลวระเหยง่ายที่ติดไฟได้ เซลล์โซลิดสเตทของโตโยต้าใช้เมทริกซ์โพลิเมอร์เซรามิกที่เป็นกรรมสิทธิ์เฉพาะ ซึ่งมีความเสถียรแม้ในสภาวะที่รุนแรงปลอดภัยจากการชน และมีประสิทธิภาพในการเคลื่อนย้ายพลังงานอย่างยอดเยี่ยม สมรรถนะที่ก้าวกระโดดอย่างน่าเหลือเชื่อความหนาแน่นของพลังงานเพิ่มขึ้นจากประมาณ สองร้อยห้าสิบ วัตต์ ชั่วโมงต่อกิโลกรัมในเซลล์ อี วี ที่ดีที่สุด ในปัจจุบันเป็นเกือบ สี่ร้อยห้าสิบ วัตต์ชั่วโมงต่อกิโลกรัม ซึ่งหมายความว่ามีพลังงานเพิ่มขึ้นเกือบ สอง เท่าในขนาดเดียวกัน แต่มีน้ำหนักเพียงเศษเสี้ยวเดียว ผลลัพธ์ที่ได้คือรถที่เบากว่าระยะทางวิ่งไกลกว่าการควบคุมที่เฉียบคมกว่า และอัตราเร่งที่เหนือชั้น เซลล์แบตเตอรี่รุ่นใหม่ของโตโยต้าเหล่านี้ มีน้ำหนักเบากว่าเซลล์ที่ใช้ในรถยนต์ไฟฟ้าซีรีส์ บี ซี รุ่นปัจจุบันราว สามสิบเปอร์เซ็นต์ และมีขนาดเล็กกว่าเซลล์แบตเตอรี่รุ่นเดิมถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่ใช่แค่เรื่องความกระทัดรัดเท่านั้น การออกแบบแบบ Solid State ทำให้ชุดแบตเตอรี่มีความแข็งแรงเพียงพอที่จะเป็นส่วนหนึ่งของแชสซีของรถยนต์ ซึ่งช่วยเพิ่มความปลอดภัยในการชน และเสถียรภาพของโครงสร้าง ลึกลงไปภายในมีข้อได้เปรียบที่ซ่อนอยู่ ซึ่งเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งขั้วบวกที่ผสมกราฟีน ซึ่งแทบจะกำจัดเดนไดรต์ซึ่งเป็นหนามโลหะขนาดเล็กจิ๋วที่ค่อยๆ ทำลายแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนแบบดั้งเดิม และสามารถก่อให้เกิดไฟฟ้าลัดวงจรร้ายแรงได้ ในการทดสอบความเครียดภายในของโตโยต้าเซลล์เหล่านี้ สามารถผ่านรอบการชาร์จเต็มได้มากกว่า สองพันห้าร้อย รอบ โดยสูญเสียความจุน้อยกว่า แปดเปอร์เซ็นต์ ถ้าแปลตามความเป็นจริงแล้ว ระยะวิ่งจะเกินล้านไมล์ก่อนที่คุณจะสังเกตเห็นว่าระยะลดลงอย่างมาก และนี่คือจุดสำคัญพวกมันวิ่งได้ดีมาก แม้ภายใต้การชาร์จด้วยความเร็วสูงแบบสุดโหด หรือการขับขี่แบบต่อเนื่องภายใต้ภาระหนักอุณหภูมิของแบตเตอรี่ก็ยังคงคงที่ หลีกเลี่ยงปัญหาความร้อนสูงเกินพิกัดที่ก่อกวนความปลอดภัยรถยนต์ไฟฟ้ามาหลายปี ความก้าวหน้าของโตโยต้าไม่ได้จบลงแค่แบตเตอรี่เท่านั้น พวกเขายังมุ่งสู่ระบบนิเวศการชาร์จทั้งหมดอีกด้วย พบกับระบบ Hypercharge เอฟ ห้า ห้า ของโตโยต้าสถานีชาร์จพลังงานแห่งอนาคต ที่สามารถส่งพลังงานมหาศาลถึง สองจุดสอง เมกะวัตต์ผ่านสายเคเบิลระบายความร้อนด้วยของเหลวขั้นสูงนี่ไม่ใช่การชาร์จเร็วอีกต่อไป นี่คือการถ่ายโอนพลังงานระดับอุตสาหกรรม ซึ่งครั้งหนึ่งเคยถูกสงวนไว้สำหรับโรงไฟฟ้าและอุตสาหกรรมหนัก ด้วยสิ่งนี้รถยนต์ไฟฟ้า Solid State ของ Toyota สามารถวิ่งจากที่หมดเกลี้ยงจนเต็มได้ภายในเวลาไม่ถึง ห้า นาที ไม่ต้องเสียเวลาพักดื่มกาแฟปลอมๆอีกต่อไป เพราะเหมือนกำลังชาร์จแบตอยู่เร็วกว่าการเติมน้ำมัน และยังสะอาดกว่ามาก แต่นี่คือความจริงที่ต้องยอมรับโครงข่ายไฟฟ้าทั่วโลกไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อรองรับพลังงานที่พุ่งสูงขึ้นอย่างฉับพลันในระดับที่รุนแรงเช่นนี้คำตอบของโตโยต้าคืออะไร จับคู่สถานีชาร์จไฮเปอร์ชาร์จทุกแห่งเข้ากับธนาคารเก็บพลังงานอิสระจากโครงข่ายไฟฟ้า ซึ่งเป็นชุดแบตเตอรี่โซลิดสเตทแบบคงที่ขนาดใหญ่ ที่ดูดพลังงาน จากโครงข่ายไฟฟ้าอย่างช้าๆแล้ว ปล่อยพลังงานออกมาทันทีเมื่อรถยนต์เสียบปลั๊ก ผลลัพธ์ไม่มีไฟฟ้าลัดวงจรไม่มีไฟดับ และความเร็วในการชาร์จที่ทำให้คู่แข่งทุกคนต้องอ้าปากค้างความปลอดภัย ซึ่งมักเป็นจุดอ่อนของแบตเตอรี่ประสิทธิภาพสูง ได้กลายเป็นอาวุธลับของโตโยต้าเซลล์โซลิดสเตทเหล่านี้ สามารถทนต่อสภาวะสุดขั้วตั้งแต่ฤดูหนาวในไซบีเรียที่อุณหภูมิติดลบ สามสิบ องศาเซลเซียส ไปจนถึงความร้อนระอุในทะเลทราย เก้าสิบ องศาเซลเซียส โดยไม่เกิดการบวมรั่วซึมหรือเสื่อมสภาพ เจาะเข้าไปครั้งเดียวแทนที่จะเกิดไฟไหม้หรือระเบิดมันก็จะนิ่งเฉยอยู่อย่างนั้น โตโยต้ายังได้ทดสอบการชนกับชุดแบตเตอรี่ต้นแบบเต็มชุดภายในรถทดสอบที่ได้รับการเสริมกำลัง เพื่อจำลองการชนที่เลวร้ายที่สุดภายใต้ มาตรฐานความปลอดภัยที่เข้มงวดที่สุดของญี่ปุ่น ผลลัพธ์คือ ความร้อนที่กระจายตัวในการจำลองการลุกไหม้ลดลงกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับชุดแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนทั่วไป ในทางปฏิบัติแบตเตอรี่ไม่ได้เป็นเพียงแค่แหล่งพลังงานเท่านั้น แต่ยังเป็นเกราะป้องกันโครงสร้างที่เสริมความแข็งแกร่ง ให้กับตัวถังและปกป้องผู้โดยสารในแบบที่รถยนต์ไฟฟ้ารุ่นอื่นๆ ไม่เคยทำได้มาก่อน โตโยต้าไม่ได้แค่สร้างแบตเตอรี่เท่านั้น แต่ยังสร้างป้อมปราการพลังงานบนล้อ ซึ่งอาจนิยามใหม่ไม่เพียงแต่รถยนต์ไฟฟ้าเท่านั้น แต่ยังรวมถึงยานยนต์ ที่ใช้พลังงานจากแบตเตอรี่ทุกคันบนโลกอีกด้วย นี่ไม่ใช่การปั่นกระแสการตลาดการปฏิวัติเงียบๆของโตโยต้าในห้องปฏิบัติการแบตเตอรี่ได้ปูทางไปสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ระดับโลกที่จะส่งผลกระทบต่อผู้ผลิตรถยนต์ บริษัทพลังงานยักษ์ใหญ่ และซัพพลายวัตถุดิบพร้อมกัน ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยี Solid State ของพวกเขาช่วยลดความกังวลเรื่องระยะทาง ลดภาระในการชาร์จแบตเตอรี่ และมอบมาตรฐานความปลอดภัย ที่วิศวกรส่วนใหญ่คิดว่าเป็นไปไม่ได้ทางกายภาพ วิ่งได้ หนึ่งพัน ไมล์ชาร์จเพียง ห้า นาทีแบตเตอรี่ที่เบากว่าใช้งานได้นานขึ้น ไม่ติดไฟแม้ใช้งานหนัก โตโยต้าไม่ได้แค่เปิดตัวแบตเตอรี่ใหม่เท่านั้นแต่ยังจุดประกายยุคสมัยใหม่อีกด้วย และทันทีที่ข่าวนี้แพร่สะพัดแม้เพียงเสียงกระซิบคลื่นก็สะสากกลายเป็นคลื่นยักษ์ย้ายสึนามิ ที่ญี่ปุ่นพานาโซนิกรู้ก่อนใครพวกเขาไม่กังวล เพราะอยู่ในกระบวนการนี้อยู่แล้ว ไม่กี่สัปดาห์ก่อนหน้านี้พวกเขาได้ร่วมมือกับโตโยต้าอย่างเงียบๆในสายการผลิตนำร่องใกล้นาโกย่า นี่ไม่ใช่การจับมือระหว่างซัพพลายเออร์และลูกค้า แต่มันคือพันธมิตรทางอุตสาหกรรมที่มีส่วนแบ่งทางการตลาดสูงพอที่จะเขียนการคาดการณ์ส่วนแบ่งตลาดใหม่ได้ ในประเทศจีน ซี ที แอล บริษัทยักษ์ใหญ่ด้านแบตเตอรี่ได้เข้าสู่ภาวะฉุกเฉิน การประชุมแบบปิดยังคงดำเนินต่อไปจนถึงดึกดื่น ผู้บริหารต่างรีบไปหาหน่วยงานกำกับดูแล ด้วยความมุ่งมั่นที่จะเร่งแผนงานแบบ Solid State ของพวกเขาให้เร็วขึ้นมันไม่ใช่การไล่ตามให้ทันอีกต่อไปแต่มันคือการรักษาชีวิตให้รอด ที่เมืองดีทรอยต์ จี เอ็ม ได้เบรกอย่างเงียบๆแพลตฟอร์มลิเธียมซึ่งเป็นหลักฐานสำคัญของอนาคตรถยนต์ไฟฟ้าของพวกเขากำลังตกอยู่ในอันตรายอย่างกระทันหันวิศวกรถูกย้ายออกไปเพื่อทลายสิทธิบัตรเซรามิกอิเล็กโทรไลต์ของโตโยต้าเพื่อค้นหาช่องโหว่ทุกไดอะแกรมและทุกการคาดการณ์ต่างถูกตรวจสอบอีกครั้งและที่เมืองวูฟสบวกตารางแบตเตอรี่ของโฟล์คสวาเกนที่เคยถูกพูดถึงอย่างมากกลับกลายเป็นเรื่องล้าสมัยกลายเป็นของตกทอดจากยุคสมัยอื่นภายใน สี่สิบ สิบแปด ชั่วโมงรายงานของนักวิเคราะห์กลับพลิกจากแนวโน้มขาขึ้นเป็นความตื่นตระหนก ช่องว่างทางเทคโนโลยี อี วี ระหว่างโตโยต้ากับบริษัทอื่นๆ ไม่ได้ห่างกันแค่ สอง ปีอีกต่อไปแต่ห่างกันแค่ หก ปี หรืออาจจะ เจ็ด ปีแม้แต่ช่องว่างนั้นก็ยังฟังดูกว้างมาก เพราะโตโยต้าไม่เหมือนคนอื่น ไม่ได้พูดถึงแผนงานของพวกเขาเลย พวกเขาทำสำเร็จแล้ว ในขณะที่คู่แข่งยังคงขัดเกลาข่าวประชาสัมพันธ์ โตโยต้ากลับกำลังรวบรวมหลักฐาน ไม่ใช่ในห้องทดลองที่ปลอดเชื้อไม่ใช่ในการจำลองสถานการณ์ที่ควบคุมอย่างระมัดระวังแต่เกิดขึ้นบนท้องถนนขณะเคลื่อนที่และทั่วโลก รถยนต์ต้นแบบของโตโยต้า ห้าสิบ คัน แต่ละคันติดตั้งชุดแบตเตอรี่แบบ Solid State ได้หมุนเวียนอย่างเงียบๆไปทั่วญี่ปุ่น อเมริกาเหนือยุโรป และแม้แต่ถนนสายรองที่ปกคลุมไปด้วยน้ำแข็งของฮอกไกโดรถยนต์เหล่านี้ ไม่ใช่รถต้นแบบหรือรถโปรดักชันยอดนิยม แต่เป็นรถทดสอบแบบล่องหนซ่อนตัวอยู่ในที่ที่เห็นได้ชัดภายใต้ข้อตกลงการไม่เปิดเผยข้อมูลเชิงพาณิชย์ปลอมตัวเป็นรถผลิตจริงทั่วไป แต่ลึกลงไปใต้ผิวหนังล่ะ อนาคตมาถึงแล้วรถยนต์เหล่านี้ไม่ได้แค่วิ่งได้ระยะทางไกลเท่านั้น แต่ยังทนทานต่อความร้อนระอุของทะเลทราย เส้นทางภูเขาที่หนาวเหน็บไฟไม่การชาร์จ เร็ว และการใช้งานในเมืองที่ต้องหยุดหยุดตื่นตื่นอยู่นานหลายเดือน การทดสอบความเครียดที่ออกแบบมาเพื่อทำลายแบตเตอรี่ที่อ่อนแรงภายในไม่กี่สัปดาห์ข้อมูลเบื้องต้น ทำลายคู่แข่งระยะทางเฉลี่ยในการใช้งานจริง เก้าร้อยห้าสิบแปด ไมล์ต่อการชาร์จหนึ่งครั้งในทุกสภาพการขับขี่แบบผสมผสาน โดยไม่ต้องแวะพักเพื่อชาร์จเลยแม้แต่ครั้งเดียว และโตโยต้าก็ไม่ได้ล็อกเรื่องนี้ไว้ พวกเขาได้กำหนดการเปิดเผยข้อมูลต่อสาธารณะไว้แล้ว ในช่วงต้นปีหน้า หากตัวเลขอย่างเป็นทางการตรงกับสิ่งที่เห็นภายในองค์กรมันจะไม่เป็นแค่ข่าวพาดหัว มันจะบังคับให้เกิดการพิจารณาคดีในภาคยานยนต์และพลังงาน เพราะการรับรองในโลกแห่งความเป็นจริงคือก้าวสำคัญ ที่บริษัทอื่นไม่เคยบรรลุโตโยต้าเพิ่งจะแซงหน้าไป แต่เรื่องนี้ไม่ได้เกี่ยวกับรถยนต์เพียงอย่างเดียว โตโยต้าไม่ได้เป็นผู้บุกเบิกเทคโนโลยีไฮบริดเมื่อหลายสิบปีก่อนเพียงเพื่อสร้างรถเก๋งที่ดีขึ้น แต่พวกเขาทำเพื่อเปลี่ยนแปลงวิธีการใช้พลังงานของโลก ปัจจุบันภารกิจดังกล่าวกำลังขยายขอบเขตไปไกลเกินกว่าแค่บนถนนภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โตโยต้าวางแผนที่จะประสานรวมเซลล์โซลิดสเตทเข้ากับระบบกักเก็บพลังงานไฟฟ้าภายในบ้านและระบบโครงข่ายไฟฟ้า ตั้งแต่ที่อยู่อาศัยขนาดกระทัดรัดไปจนถึงฟาร์มแบตเตอรี่ระดับอุตสาหกรรม ชุดกักเก็บพลังงานรุ่นใหม่นี้จะมีน้ำหนักเบากว่าเย็นกว่า และสามารถวางซ้อนกันได้ ซึ่งช่วยลดต้นทุนการติดตั้งได้เกือบ ยี่สิบ พร้อมยืดอายุการใช้งานเป็น สอง เท่าสำหรับเจ้าของบ้านนั่นหมายถึงบ้านพลังงานแสงอาทิตย์ที่ครั้งหนึ่งเคยเก็บพลังงานได้เพียงวันเดียวตอนนี้สามารถเปิดไฟได้นานเกือบ สอง วัน โดยไม่ต้องติดตั้งอุปกรณ์เพิ่มเติมขนาดใหญ่ หรือโครงสร้างพื้นฐานราคาแพง และในพื้นที่ห่างไกลที่สุดของโลก ตั้งแต่หมู่บ้านน้ำแข็งใน阿拉สกาไปจนถึงชุมชนเกาะในมหาสมุทรแปซิฟิก ระบบกักเก็บพลังงานแบบ Solid State ใหม่ของโตโยต้าจะช่วยให้สามารถใช้ชีวิตนอกระบบพลังงานหมุนเวียนได้ หนึ่งร้อย โดยการชาร์จพลังงานจากแสงอาทิตย์โดยตรงได้ภายในเวลาไม่ถึง สอง ชั่วโมงนี่ไม่ใช่การเสนอขายแบบ pitch deck มันเริ่มสร้างหลักฐานแล้ว ไม่ใช่แค่การปรับปรุงบ้าน แต่มันคือระบบปลดปล่อยพลังงานที่สร้างขึ้น เพื่ออารยธรรมอันไกลโพ้น และพวกมันทำงานบนแพลตฟอร์ม Solid State แบบเดียวกันที่ขับเคลื่อนรถยนต์รุ่นต่อไปของโตโยต้าแผนกยานยนต์และแผนกพลังงานของโตโยต้าตอนนี้ขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยีหลักเดียวกัน และนี่คือสิ่งที่น่าตกใจในตลาด แบตเตอรี่นี้ไม่เพียงแต่ทำงานได้ดีขึ้นเท่านั้น แต่ยังได้รับการออกแบบทางวิศวกรรมที่ชาญฉลาดขึ้นตั้งแต่ต้น เคมี Solid State ของโตโยต้าใช้โคบอลต์นิกเกิลและลิเธียมน้อยกว่า ห้า โดยมวล ซึ่งทำให้สนามทุ่นระเบิดทางภูมิรัฐศาสตร์ที่ล้อมรอบห่วงโซ่อุปทานแร่หายากหายไปในทันที เซรามิกอิเล็กโทรไลต์ซึ่งเป็นส่วนผสมลิเธียมฟอสเฟตออกไซด์ที่เป็นกรรมสิทธิ์เฉพาะปลอดสารพิษเฉื่อยและเข้ากันได้ดีกับสายผลิตภัณฑ์แบตเตอรี่ปริมาณมากที่มีอยู่ของโตโยต้าไม่จำเป็นต้องปรับปรุงเครื่องมือใหม่ มูลค่าหลายพันล้านดอลลาร์เพียงแค่ใช้วัสดุใหม่ ในเครื่องจักรที่ผ่านการพิสูจน์แล้ว และวัสดุเหล่านั้นล่ะ เกือบทั้งหมดมาจากแหล่งผลิตภายในประเทศและแหล่งผลิตที่เกี่ยวข้อง ไม่มีโคบอลต์จากคองโก ไม่มีนิกเกิลจากอินโดนีเซีย ไม่มีการพึ่งพาแร่ธาตุหายากจากต่างประเทศ เพื่อกระชับวงจรให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น โตโยต้าจึงได้สร้างโรงงานผลิตขั้วบวกแห่งใหม่ ในจังหวัดไอจิซึ่งช่วยลดต้นทุนการขนส่งได้มากกว่า สี่สิบ และขจัดปัญหาความล่าช้าที่อาจเกิดขึ้นจากปัญหาความแออัดของการขนส่งสินค้าทั่วโลกที่กินเวลานานหลายเดือน นักวิเคราะห์มองว่าการบูรณาการแนวตั้งนี้กำลังก้าวกระโดด ไม่ใช่แค่แบตเตอรี่ที่ผลิตในญี่ปุ่นเท่านั้น แต่ยังรวมถึงระบบนิเวศพลังงานทั้งหมดที่เติบโตจากฐานราก ในประเทศภายในปี สองพันยี่สิบเจ็ด โตโยต้าตั้งเป้าที่จะผลิตชิ้นส่วน Solid State ทั้งหมด แปดสิบ ภายในประเทศ ซึ่งจะทำให้โตโยต้าเป็นผู้ผลิตแบตเตอรี่ที่มีความปลอดภัย และปรับขนาดได้มากที่สุด ในโลกที่พัฒนาแล้ว หากบรรลุเป้าหมายดังกล่าว โตโยต้าจะไม่ใช่แค่ผู้ผลิตรถยนต์เท่านั้น แต่จะกลายเป็นศูนย์กลางพลังงานที่มีอำนาจอธิปไตย และพวกเขาไม่ได้แค่พูดถึงเรื่องนี้เท่านั้น ในขณะที่คู่แข่งยังคงร่างบันทึกกลยุทธ์อยู่โตโยต้าก็ได้ดำเนินการผลิตเซลล์เซรามิก ในระดับขนาดใหญ่แล้ว สายการผลิตนำร่องแบบ Solid State สองสาย ในโรงงาน MotoGP Maji ของพวกเขาได้เริ่มดำเนินการแล้ว เป็นระบบอัตโนมัติเต็มรูปแบบ และมีประสิทธิภาพอย่างน่าทึ่งโดยมีกำลังการผลิตเริ่มต้นที่ สองแสนห้าหมื่น แพ็คต่อปี ไม่ใช่แนวคิดไม่ใช่ต้นแบบแพ็คเต็ม พร้อมสำหรับยานพาหนะ อัตราผลตอบแทนภายในของพวกเขาคือ เก้าสิบเอ็ด ในขณะที่คู่แข่งส่วนใหญ่ไม่สามารถทำลายสถิติ เจ็ดสิบ ได้ นั่นไม่ใช่เกรดห้องแลบแต่นั่นคือเกรดการผลิตระบบอัตโนมัติคืออาวุธลับ การจัดการแผ่นอิเล็กโทรไลต์เซรามิกด้วยหุ่นยนต์ การสัมผัสความชื้นเป็นศูนย์สายการประกอบแบบปิดผนึกที่ควบคุม ด้วยระบบควบคุมคุณภาพที่ขับเคลื่อนด้วย เอ ไอ ต้นทุนแรงงานลดลง หกสิบ ต่อแพ็คความเร็วเพิ่มขึ้น สอง เท่าข้อผิดพลาดของมนุษย์ หมดไป และญี่ปุ่นเป็นเพียงจุดเริ่มต้นก้าวต่อไปคือโรงงานผลิตแบตเตอรี่ขนาดใหญ่แห่งใหม่ของโตโยต้าในประเทศไทย ซึ่งสร้างขึ้นตั้งแต่วันแรกเพื่อการผลิตแบบ Solid State เท่านั้น ไม่มีสายการผลิตลิเธียมไอออนแบบเดิม ไม่มีระบบไฮบริด การออกแบบที่บริสุทธิ์และสะอาดหมดจดสำหรับยุคแบตเตอรี่ที่กำลังจะมาแทนที่ยุคที่เราคุ้นเคยกันมา สามสิบ ปีภายในปี สองพั พันยี่สิบหก โรงงานแห่งนี้จะเปิดตัวรถยนต์โตโยต้าคันแรก ที่ใช้สถาปัตยกรรม Solid State Ceramic หนึ่งร้อย ซึ่งเป็นรถยนต์ที่มีชื่ออยู่ในบริษัทแล้ว และมีวงกลมวันเปิดตัวไว้ ในปฏิทินชื่อรหัสคือ Toyota เอ็กซ์ หนึ่ง ไม่ใช่แค่รถ เอส ยู วี ไฟฟ้าธรรมดาทั่วไป แต่เป็นรถยนต์ Toyota รุ่นแรกที่ใช้สถาปัตยกรรม Solid State หนึ่งร้อย ที่สร้างขึ้นจากพื้นฐานทั้งหมด ในประวัติศาสตร์ และมันไม่ได้แค่แหกกฎเท่านั้นแต่มันเขียนกฎใหม่ หมดวิ่งได้ไกลกว่า หนึ่งพันสองร้อย ไมล์ในโลกแห่งความเป็นจริง ชาร์จเต็มได้ภายใน ห้า นาทีราคาเริ่มต้น ไม่ถึง สามหมื่น ดอลลาร์สหรัฐนั่น ไม่ใช่วิวัฒนาการแต่เป็นการดับสูญของเครื่องยนต์สันดาปภายในอย่างเงียบๆ เอ็กซ์ หนึ่ง ใช้ระบบผสานรวมเซลล์กับเฟรมอันล้ำสมัยของโตโยต้าเปลี่ยนชุดโครงสร้างแบบ Solid State ให้กลายเป็นแกนหลักของตัวรถ ไม่มีน้ำหนักตายตัวไม่มีโลหะ ส่วนเกินแพลตฟอร์มทั้งหมด มีน้ำหนักเบากว่าราศีถึง ยี่สิบแปด แต่แข็งแกร่งกว่าทนทานกว่าและปลอดภัยกว่า และเนื่องจากได้รับการออกแบบมาเพื่อการผลิตปริมาณมาก ตั้งแต่วันแรก โตโยต้าจึงคาดว่า เอ็กซ์ หนึ่ง จะกลายเป็นรถที่ขายดีที่สุด ตลอดกาลแซงหน้าแม้แต่ครอลเสียอีกแม้ว่าโตโยต้าจะก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำแต่อุตสาหกรรมส่วนใหญ่กลับชะงักงัน ผู้ผลิตรถยนต์เก่าแก่ที่ลงทุนหลายพันล้าน ในลิเธียมไอออนกลับพบว่าตัวเองกำลังถือครองเทคโนโลยีของอดีตเอาไว้ โรงงานที่ปรับให้เหมาะสมกับเคมีแบบเก่า ตอนนี้ดูเหมือนเป็นสินทรัพย์ที่สูญเปล่า กิจการร่วมค้าถูกประเมินใหม่ แผนการขยายกิจการถูกระงับ บริษัทแบตเตอรี่ยักษ์ใหญ่อย่างคาเทล แอล จี และ เอส เค เอ็น ต่างเร่งเจรจากับโตโยต้าเรื่องการอนุญาต ให้ใช้สิทธิบัตรเซรามิกอิเล็กโทรไลต์ที่เป็นกรรมสิทธิ์ของตน นักวิจารณ์ด้านเคมีคนเดียวกันเคยกล่าวไว้ว่า ไม่สามารถมีเสถียรภาพในระดับขนาดใหญ่ได้แต่ตอนนี้พวกเขาต้องการให้มันเข้ามา แล้วราคาสำหรับการเข้าซื้อล่ะ กระแสข่าวลือในวงการบอกว่าข้อตกลงใบอนุญาตพื้นฐาน มีมูลค่ากว่า สี่พัน ล้านดอลลาร์ จากนั้นก็เกิดเหตุการณ์ช็อกตลาดในเวลาเพียง สาม วันทำการมูลค่าหุ้นของ Legacy อี วี และแบตเตอรี่หายไปกว่า สี่จุดหก หมื่นล้านดอลลาร์ สตาร์ทอัพที่โฆษณาเคมียุคใหม่ เช่น ซิลิคอนแอโนโดโซเดียมไอออนลิเธียมแอร์ ต่างพบว่าความสนใจของนักลงทุนหายไปในชั่วข้ามคืน นักวิเคราะห์ท่านหนึ่งสรุปได้ภายใน หก คำนี้ไม่ใช่การแข่งขันอีกต่อไป มันคือการรวมกิจการความเป็นผู้นำของโตโยต้าซึ่งมักจะวัดผลด้วยแถลงการมักมีข้อความสั้นๆ เพียงข้อเดียวที่สะท้อนให้เห็นผ่านการโทรติดต่อนักลงทุน และพาดหัวข่าวเราไม่ได้ปรับปรุงรถยนต์ให้ดีขึ้น เรายุติการประนีประนอมแล้ว และนี่คือสิ่งที่เป็นสถานีชาร์จ ไม่สำคัญเท่าไหร่เพราะคุณสามารถชาร์จได้ภายใน ห้า นาที แบตเตอรี่เสื่อมสภาพ แทบจะหมดไปข้อถกเถียงเรื่องเหมืองโคบอลต์หมดไปห่วงโซ่อุปทานสี่ทวีป ถูกแทนที่ด้วยการผลิตภายในประเทศที่ขับเคลื่อนด้วยพลังงานหมุนเวียน โตโยต้าไม่ได้แค่นิยามแบตเตอรี่ใหม่ เท่านั้นแต่ยังได้พลิกโฉมเศรษฐศาสตร์ของการเดินทางอีกด้วย โตโยต้าได้ทำลายกรอบเวลาทำลายการคาดการณ์และก้าวข้ามช่องว่างทางเทคโนโลยี ห้า ปีที่อุตสาหกรรม เคยมองว่าไม่มีทางเอาชนะได้ และ เอ็กซ์ หนึ่ง เป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้น ภายในปี สองพันยี่สิบหก เทคโนโลยี Solid State ของโตโยต้าจะขยายขอบเขตไปไกลกว่ารถยนต์ ไปจนถึงกำแพงไฟฟ้าสำหรับที่อยู่อาศัยเมกแพ็คขนาดกริดและแม้แต่แพลตฟอร์มสำหรับอากาศยานลองนึกภาพหมู่บ้านนอกระบบในฮอกไก โดยที่ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ที่เก็บไว้ได้นานหลายวัน ลองนึกภาพเรือคอนเทนเนอร์ข้ามมหาสมุทรโดยไม่มีเชื้อเพลิงแม้แต่หยดเดียว ลองนึกภาพเครื่องบินไฟฟ้าที่มีระยะการบินที่ครั้งหนึ่ง เคยคิดว่าเป็นไปไม่ได้นี้ไม่ใช่ทฤษฎี ขณะนี้อยู่ระหว่างการทดสอบแล้ว แหล่งข่าววงในเผยว่าฝ่ายอวกาศของโตโยต้ากำลังประเมินอนุพันธ์เซลล์เซรามิกสำหรับโดรนและเครื่องบินที่บินในระดับความสูงสูงรุ่นใหม่ ซึ่งอัตราส่วนน้ำหนักต่อพลังงานเป็นอุปสรรคสำคัญที่สุด ทั้งหมดนี้เริ่มต้นจากการตัดสินใจเพียงครั้งเดียว ที่จะทิ้งแผนงานเดิม และสร้างอนาคตที่เร็วกว่ากำหนดถึง สิบ ปี อุตสาหกรรมยานยนต์ไม่ได้มีแค่แรงม้าหรือดีไซน์อีกต่อไป แต่เป็นเรื่องความหนาแน่นของหน่วยเก็บพลังงานความเร็วในการชาร์จ และการผสาน รวมระบบกริดใครก็ตามที่เป็นเจ้าของแบตเตอรี่ก็เป็นเจ้าของอนาคต ตอนนี้โตโยต้าไม่ได้อยู่แค่ในสนามแข่งเท่านั้น แต่ยังวิ่งอยู่คนเดียวยุคของลิเธียมได้สิ้นสุดลงแล้ว ยุคแห่งโซลิดสเตทได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว และสำหรับโตโยต้านี่ไม่ได้เป็นไปตามกระแสแต่มันคือการเขียนบทต่อไปของการเคลื่อนที่อย่างแท้จริง ถ้าคุณคิดว่านี่มันสุดเหวี่ยงแล้ว คุณยังไม่เห็นอะไรเลยโตโยต้าเพิ่งเริ่มต้น และเราก็เช่นกันกดไลค์กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดบทต่อไปของการปฏิวัติครั้งนี้ ถนนข้างหน้าเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว และคุณคงอยากจะนั่งที่นั่งแถวหน้า